ค่ะวันนี้หนูมาตกปลาอยู่เถียงนา แม่น้อยตกปลาอยู่ค่ะ มาปล่อยปลาเต็มเลย
หัวมาปล่อยแล้วก็มัน
นี่แหละค่ะ
ยาวๆยาวๆบ่
โอ้กูยังไม่ได้เอาลง
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วค่ะ นี่ว่า
ยังไม่ได้เอาลงเลยมันสวบกินก่อนแล้ว เอาครับอย่างมันครับ
มีปลาเต็มเลยเนาะแม่น้อยอ่ะ
เดี๋ยวเปิ้ล อย่างมันครับ
ดูเลยค่ะ
เดี๋ยวปลาหมดแน่เลย
ปลายานานหมดนาแน่ค่ะ
ปลาหมดแน่เลย
ปลายานานหมดนาแน่ค่ะ
ตายแล้วงานนี้ปลาหมดนาแน่ น้อยมาแล้ว
มันตอนเนี้ยตรงเนี้ยมันมาเต็มเลยแม่น้อยมันมา
เออแม่น้อยยังไม่ได้เอาลงเลยมันก็สวบแล้ว
เห็นไหมเนี่ย หมดแน่
หมดแน่
แน่เลย
เฮ้ยเฮ้ยนั่นไง
หมดแน่
หมดแน่จริง
ปลาไม่นานหมดนาแน่ค่ะ ไม่ต้องไปหากินไกลนะคะหากินในเถียงยายนานนี่แหละค่ะ
นี่
หากินอยู่ในเถียงยายนานนี่นะคะ
เอาแม่นาจะตกอยู่นาแม่เหรอ
เออนี่ก็นาไม่นานี่ดีโยมงนาพระจัน
แม่จะตกอยู่นี่เหรอ
อ้ายวันรอบนี้ไม่ได้นะคะ ไม่ทันนะคะ
ตอนนี้กำลังจะมันเลยค่ะ
มันค่ะ
ปลารอเต็มเลยค่ะรอกินกับ
เอ๊ะตัวนี้ตัวใหญ่นะคะ
นี่เลย
อันนี้ตัวใหญ่นะคะ
โอ้ได้อยู่แล้วค่ะ
โอ้โหท้องเลยเด็ดเลย
เฮ้ยเห็นอะไรด้วยเมื่อกี้มันคือแบบนี้
อัน ใครสะดวกเอาเบียร์มาก็มานะคะ กระปู
ใครสะดวก
ใครสะดวกเอาเบียร์
แบบปอนลิฟปอนลิฟเลยค่ะ ตายหมดแน่ ปอนลิฟปอนลิฟขนาดนี้ หมดแน่ค่ะ
ไอ้ที่จะมาป้อนเอออะไรมันไม่ได้กินเนี่ย มดพอดี
วันนี้ยังไม่ได้เอาอะไรมาให้กินนะคะ ไม่ได้
ยังไม่ได้กินอย่าง
อะไรอ่ะอะไรคือปลิปปลิป
อันนี้คือปลาปอดลิฟปอดลิฟเลยนะคะ
มึงแน่
ตายหมด
หมดแล้วนะคะปลาปนานะคะ กรุณาไปซื้อมาปล่อยใหม่นะคะ
จ้างเขาก็ลงหน่อยเดียว จ้างเขาคันละ
ใครมาอย่าลืมถือเบ็ดมาด้วยนะ
150 เบิดห้องตรงนะ
คันนี้หลุดเรียบร้อย คันนี้ไม่ได้ อุ้ยตอนนี้ปลาเต็มเลยค่ะปลามารอ
ยุบยุบอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปลามารอกินยุบยุบอยู่ อ้าวหลุดอีกแล้ว
ปลารอตั้ง3 ตัวเลย ปลาเรือเลย ฝั่งนู้นก็มีอีกค่ะ
โอ้ฝั่งนู้นไปไม่ได้นะคะฝั่งนู้นน่ะยายนานด่าแท้ค่ะนั่นน่ะ ไปยายนานซื้อ
นี่
อ้าวลงไพ่เลยตุ๊
อ้าว ตกค่ะ ตกค่ะ
เจ็บนะคะเจ็บนะคะ
พ่อมาเก็บหน่อย
ปลาตกค่ะ
ปลาตกใส่ไพ่แล้ว
ถือเลยค่ะถือเลย
พ่อมาเก็บหน่อย บ่ถึงติดพุง
วันนี้เป็นอะไรไม่รู้แม่หนูคืนให้เลย
คันมันก็แดงสิจ๊ะ
ทุกคน รัวๆเลยค่ะ
ทางที่ดีนะ อันว่างนี่ก็อย่าเคิงเนาะบัดตึกป่ากันนี่
ว่าไอ้ชุดมาไอ้เจ๊แป๋วเมื่อวานหรือว่าตัวน้อยๆนี่ตัวใหญ่
ท้องไข่อึ้งเรื่องทุกตัวเลย
เดี๋ยว
ตกไปรัวๆเลยค่ะ
นะมันสลัดอะเด้อมันกินเยอะกูอย่างเดียวแล้ว
บอลแอมคอยดับ